ก่อนจะรับชมคลิปของสองพี่น้องพาทำพากินก็กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สองพี่น้องพาทำพากินนะคะ จะพามาทำ ไอ้แจงแจงเขาเรียกว่าอะไรนะ แจงลอนเหรอ
อืมแจงรอน
ที่แบบว่าทอดมันปิ้งอะค่ะ เนี่ยนะคะ แต่ มันก็ใช้ทอดมันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ใบโหระพาไปนะคะ เนี่ยเราผสมไป
นี่
นี่นะคะ โอ้อันนี้ใส่อันนี้ไปด้วย
ผสมแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะ
ใช่คลุกให้เข้ากันอุ้ยเอาใส่ไปเยอะเนาะมันจะได้หอมๆเนี่ยค่ะเตาไฟของเรานะคะ
อืม
กำลังได้ที่แล้ว
ก่อกว่าจะติดนะคะ
<laughs> อันนี้มัน เราทำตอนกลางคืนนะคะ เพิ่งเลิกงานเนาะ นี่นะคะ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบว่า เอาแบบว่าใส่ใบตองปิ้งก็ได้นะคะ หอมเหมือนกันนะคะ แต่จะได้ คนละแบบเนาะจะได้แบบว่าอรรถรสในการกินคนละแบบ อันนี้ถุงมือไม่มีนะคะ ใช้ถุงเอาเนาะถ้าไม่ใช่ถุงเดี๋ยวมัน
อ่า
แสบมือใส่ไปหมดเลยฉันชอบ
ใส่ให้มันหมดเลยค่ะ
ใส่ให้มันหมด
ใส่ใส่ให้มันหมดเลยค่ะ
เห็นไหมเวลาเราไปซื้ออ่ะ เวลาเราไปซื้อเขาอ่ะ เขาใส่เยอะ อันนี้ทอดมันหนึ่งกิโลนะคะ อืม นะคะ เราก็จะคลุกๆไปเลย แต่ทอดมันเจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ
นี่จะเป็นไม้ของเราที่เตรียมไว้นะคะ
แม้ตะเกียบนั่นแหละค่ะ
ไม้ตะเกียบนะคะ
อันนี้ทอดมันเจ้านี้เขาจะแบบว่าเผ็ด เผ็ดนะคะ จะไม่จืดนะ เนี่ย
ก็ไม่เผ็ดก็พอดีเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ตำพริกสดใส่อีกนะคะ เวลาที่เราซื้อตามตลาดก็ได้ค่ะ
พริกสดพริกแห้งก็ได้
ใช่ ซื้อตามตลาดมาแล้วเราก็อย่างเงี้ย คือถ้าให้เรามาทำทอดมันเองเราก็ไม่มีเวลาเนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้เราก็ซื้อสำเร็จรูปมาแล้ว แต่เราแค่จะมาย่างให้ดูว่าเขาย่างแบบไหน เป็นทอดมันย่างนะคะ ทอดมันปิ้งก็ได้ สรรหาของกินนะคะสองพี่น้องเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปั้น นะคะ
อันเนี้ย
เออ
เปิดยังสิบ่
ถ่านของเราก็ ใช่ เราลืมเอาน้ำมาจิ้มมือว่ะ เราก็เอามือปั้นดีนะ
อืมเอาถุงนั่นแหละเดี๋ยวก็แสบค่ะนะ
นี่เนาะ
เดี๋ยวก็แสบ
มันก็ไม่งามเด้ล่ะนี่
แล้วมันจะแสบมือ
เออได้ได้ นะคะอืม ได้ยังทานอ่ะ
เสร็จแล้ว
นะคะโอ้ย อืมแล้วก็ย่างไปอย่างนี้เลย ไอไอไอตะแกรงปิ้งของเรามันเป็นสีนี้นะคะ บางคนจะบอกว่าทำไมมันดำดำ คือมันเป็นสีอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นสีดำแล้วค่ะ
มันเป็นสีดำนะคะ เราขัดล้างอย่างเรียบร้อย เอออย่าง <laughs> อย่างดีนะคะ
ล้างแล้วนะคะขัดแล้วนะแต่มันเป็นสีนี้แหละเพราะว่าเราย่างบ่อย <laughs>
ทอดบ่อยแล้วก็เบื่อนะคะ เปลี่ยนมาปิ้งมั่ง
ลองมาย่าง
ปิ้งย่าง ใส่ใบตองย่างก็ได้นะคะ อร่อยคือกัน วันนี้เราเลิกดึกมาแต่เราก็อยากกินเมนูย่างๆเนาะ
อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ อาจจะแบบว่าภาพมืดนิดนึงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ
เอาลงอย่างต่ำบ่
ทำไม
ต่ำอยู่บ่หรือเสียขึ้นข้างบน
ไม่ตามหรอก เฮ้ยทำไมทำไมเธอไม่พลิกอ้าวติดติดเอาใหม่เอาใหม่อืมเอาขึ้นข้างบนดีกว่าเอาสองชั้น
เอาขึ้นข้างบนอยู่บ่
เดี๋ยวเอาใหม่ จึ๊บ จึ๊บโอ้โอ้มันต่ำไป โอเคล่ะ โทรศัพท์เข้านะคะ เออนี่ นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเรารอไอ
แป๊บแป๊บ
เราปั้นเสร็จสักแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาย่างให้ดูแต่มันแต่ว่ามันก็ต้องย่างแล้วก็ต้องเอาขึ้นเลยนะคะ เอ้ยปั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอาขึ้นเลยนะคะ อ๋อ เราต้องเอาขี้เถ้าใส่เรารู้แล้ว เราต้องเขี่ยขี้เถ้าใส่
ค่ะ อันนี้ของเราก็ปั้น
อันนี้เราก็ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอย่างเนาะ นี่นะคะ ไอ้ไม่ไหม้อย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เด้อ โอ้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 
ดูนะ หอมนะคะ
หอมสิ นี่นะคะเมนูของเราเนาะหอมใบโหระพาก็หอม นะคะ ไปเดี๋ยวเรารอนี่นะคะเดี๋ยวเราย่างให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวย่างเสร็จทีเดียวเลยนะคะ นะคะเมนูง่ายๆนะคะ เตามันน้อยๆเลยนี่เตาน้อยๆ
เตามินินะคะ
เตาไอชาบู อืม ดิ
เตาหม้อจิ้มจุ่มนะคะ
อืมนี่
ก็น่าอร่อยอ่ะ
เนี่ย
ฟูๆขึ้นนะ
หอม ชื่นใจ หอมโหระพา
อืมน่ากินมากเลยค่ะ
มากลับช่วยกันเร็วๆเดี๋ยวมันไหม้ ไปค่ะเดี๋ยวย่างย่างเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียวมา นี่นะคะเดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะแล้วก็สุกไปแล้วรอบนึงนะคะ นี่นะจ๊ะสุกไปแล้วรอบนึงนะคะเนี่ย เกือบไหม้เกือบพลิกไม่ทันนะคะ หอมหอมโหระพานะคะเพราะว่าเราใส่โหระพาไปด้วยเนาะก็จะมี รสแบบว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดหน่อยหน่อยนึงนะคะเพราะว่า ไอ้ทอดมันร้านนี้เขาจะออกเผ็ดด้วยนะคะ หอม นี่นะคะ เวลามันสุกเป็นข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย นี่นะคะ เนื้อเด้งๆอ่ะ มันเหมือนห่อหมกเนาะ มันเหมือนห่อหมกค่ะ ถ้าเราย่างใบตองก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ เหมือนเนื้อปลาตองอ่ะ เหมือนเราลาบปลาตองนะคะ อันนี้ก็ย่างชุดที่สองนะคะ โลนึงได้กี่ไม้อ่ะเจ็ด อันนี้ก็สามเป็นสิบได้สิบสี่ไม้อะค่ะ แต่ไม้ใหญ่นะคะ อันนี้เราเราทำไม้ใหญ่เนาะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ก็ใหญ่อยู
เดี๋ยวมันไม่ค่อยสุก เอ่อ ก็เท่ากับไม้ละสิบบาทเขาทำนั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะคะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนจะบอก อุ้ยเหมือนข้าวจี่เลยเธอมาดูดิ นี่นะคะ อุ้ยหอม เออสุกแล้วน่ะ อืมเนี่ย อย่างนี้นะคะหอมอย่างนี้เลยนะคะ ไอไอที่มันไหม้ไหม้หน่อยๆแล้วก็กรรไกรตัดออกนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบเนาะ แต่เนี่ยสองพี่น้องว่ามันหอมดีอ่ะ ไงยังย่างอีก
ปลายมันยังไม่
จะกินเกรียม
ปลายมันยังนี่ปลายมันสุกยัง
ๆสุกแล้วเนี่ยสุกแล้วถ้ามันเป็นแบบดึงๆอ่ะสุกแล้ว ปลาน่ะคือแบบว่าเนื้อแน่นๆมันก็คือสุก อ้าวสุกอ่าลงไป เหมือนเราปิ้งข้าวจี่อ่ะ
นี่ไงอันนั้น
นะคะ ไอเตามินิของเรานี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ กินชาบูกินหมูกระทะ กินจิ้มจุ่มก็ได้นะคะ ซื้อมาคุ้มมากเลยหม้ออยู่นู่น <laughs> ซื้อมากินจิ้มจุ่มครั้งหนึ่งแต่เตาอ่ะใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่อยากกินแบบว่าเป็นทอดมันแบบน้ำมันเนาะก็เอามาปิ้งย่างเหมือนสองพี่น้องได้นะ เนี่ย หรือถ้าแบบว่า เฮ้ยเราขี้เกียจเสียบไม้แล้วมาปิ้งมันยากอย่างเงี้ย ก็คือห่อใบตองนะคะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันแบบ เอยเขาเรียกว่าอะไรนะคัดมันไว้อะเนาะใช่แล้วก็เอามาปิ้งนะคะ มันจะได้เหมือนห่อหมกอะค่ะ เนื้อมันจะแบบว่าแน่น ๆนะคะ จะหอมไปอีกอารมณ์นึง หรือจะเอาแบบว่าใส่กระบอกอะเป็นเหมือนหลามอะ ทอดมันหลามอะ เหมือนข้าวหลามอะค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันอันนั้นหอมมาก มันจะได้กลิ่นของไม้ไผ่ จะออกมาค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมๆคืออร่อยมากอันนั้นนะคะ ต้องลองนะคะสักครั้งต้องลอง ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเรามาย่างกันต่อเลยนะคะ ย่างกันให้เสร็จก่อนเนาะมันเหลือแค่สามไม้นะคะ นะคะ วันนี้เลิกดึกมาแต่เราอยากกินเมนูที่มันยาก <laughs> ต้องนั่งเฝ้ากันอย่างนี้กว่าจะได้กินข้าวนะคะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสองพี่น้องด้วยนะ แบบเราก็พยายามทำคลิปลงให้ดูทุกวันนะคะ เพราะว่าจะแบบคนเข้ามาดูเข้ามาติเข้ามาชมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ถ้าสมมติว่าเราลงคลิปไปแล้วไม่ค่อยแบบมีคนเข้ามาดูอย่างเงี้ย เราก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะท้อแท้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีคนเข้ามาคอมเมนต์มาแบบให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะสองพี่น้องก็มีกำลังใจถึงเลิกดึก แล้วก็พยายามจะลงคลิปให้ดูทุกวันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพาทำพากินให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาย่างกันต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอรอให้มันสุกพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าผลงานของเราเป็นแบบไหนเนาะ ค่ะ ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกหมดทุกไม้แล้วนะคะสิบสี่ไม้เนาะ อันเนี้ยถ่านของเราก็ยัง <laughs> เหลือนะคะเนี่ย เตามินิของเรานี่ใช้ประโยชน์สารพัด ปิ้งข้าวปิ้งข้าวจี่ก็ได้นะคะ ปิ้งกุ้งปิ้งกล้วยได้หมดแล้วค่ะเนี่ย ไฟร้อนๆเลยนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เหลืองๆหอมๆเลยค่ะ อุ้ยเธอบีดดิ
อะไรคืออะไรคือบี
นี่นะคะ อันนี้ปาดสิ <laughs> นี่นะคะ จะให้ดูข้างในนะคะ เนี่ยนะคะ อือหือเนี่ยนะคะ ทุกคนดูดิ สุกนะคะ เนี่ย ร้อนๆเลยเนี่ยนะคะ
โอ้ย
โอ้ยร้อน เนี่ยนะคะ ดูเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆห่อหมกเนาะ หอมใบโหระพามากเนี่ยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากกินก็ทำตามสองพี่น้องได้นะคะ เมนูง่ายๆเนาะ แค่มีเรามีของในบ้านแล้วก็เอามาดัดแปลงทำเป็นเมนูแบบได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เราอยากกินอะไรแล้วก็ทำเอาเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาทำแบบว่าทอดมันปิ้งให้ดูนะคะ หรือไม่เขาเรียกอีกทีอีกอีกชื่อก็คือแจงลอนนะคะ แจงลอนย่างเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูใหม่ๆ ลงไว้ให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะพาทำพากินอย่างเงี้ยนะคะ เราจะลงไว้เรื่อยๆเนาะ จะพยายามลงคลิปไว้ให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ ถ้าแบบว่าเราเลิกไม่ดึกมากเนาะ แต่ถ้าวันไหนเลิกดึกมากก็อาจจะลงเป็นวันหยุดให้ดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ให้กำลังใจกับสองพี่น้องด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ